Hello Hello ในที่สุดเราก็มาถึง Animation versus Minecraft ตอนที่ ยี่สิบ เห็นหลายๆเม้นบอกว่าตอนที่ ยี่สิบ เนี่ยมันจะเริ่มมันมากๆแล้วนะ ไปดูกันว่ามันจะมันแค่ไหน เขามาตั้งแคมป์เหรอ อืม ย่างอาหารกิน มาแคมปิ้งนี่นา ในโลกนี้ขนาดแตงโมที่กลมๆยังเป็นสี่เหลี่ยมเลย อืม มีทั้งไก่และสเต็ก เอา อะไรอ่ะ สาทำมาตั้งนาน อ๋อ เขาชอบผลไม้อันนั้นน่ะ ที่เขากินตลอดเวลาเลย มันไม่มีแล้ว โอ้โหนี่มันผลไม้หรือว่ามันยาเสพติดเนี่ย โอ้ติดเหลือเกิน โอ้โหโอ้โหหมด มันคือผักอะไรสักอย่าง ใช่ไหมอ้าวเราต้องไปหาแล้ว โอ้ ฉันจำได้ว่ามันมีอยู่ในเนเธอร์ มันคือผักอะไรทุกคน โอเค รีบไปรีบกลับ อย่าหาเรื่อง ไป ไปรีบไปรีบกลับ เอ้ย เออ เขาพังไอ้นี่ไปแล้วนี่ เขาพังประตูเนเธอร์ไปแล้วนี่ใช่ไหม <laughs> ต้องไปสร้างใหม่ <laughs> แล้วก็แบบหลบทุกคน เออ ไปสร้างใหม่จริงด้วย เอาละ อ่ะ ไม่เป็นไร รีบไปรีบกลับ ถ้าเกิดว่าเจอเรื่องอะไรแย่ๆก็ออกมาก่อนอย่าเสี่ยง โอเค ไม่เห็นมีเลย เอ่อ อยู่ไหนนะ เจอแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เย้ ใครจะกินดินได้ โอ้ แล้วนั่นมันตัวอะไรโผล่มา มันช่างดูน่ากลัวจริงๆ มันวิ่งเร็วมากเลย อุ้ย อุ้ย มันเหมือนหมูเลยอะทุกคน มันคือหมูเหรอ มันคือเบคอนล่างสอง อืม ตามฉันมา มันอยู่นี่ ไม่น่าไว้ใจอ่ะเจ้าหมูนี่ มันช่างไม่น่าไว้ใจเอาซะจริงๆ อย่าลืมนะสีฟ้า ว่าเจ้าอยู่คนเดียวน่ะ อุ๊ย มีเป็นกองทัพเลยทุกคน นั่นไง นั่นไง ว่าแล้วว่าจะต้องไม่มี ว่าต้องไม่ดีแน่ สถานการณ์แบบนี้ ไป ออกเลย อย่ารอ เอาชีวิตตัวเองก่อนนะ เฮ้ย ยัง ยังจะมาอีก ใส่ไว้ ถ้าใส่แล้วเขาจะไม่โจมตีเหรอ โอ้ อย่างนี้นี่เอง ถ้าใส่ไว้แล้วเขาจะไม่โจมตี จะดูเป็นพวกเรา อ่า เคยเห็นไอ้ดอกไม้แบบนี้ไหมผักแบบนี้ไหม อย่าถอด อย่าถอด โอ้โห ถอดทีเป็นเรื่องเลย <laughs> ถอดที <laughs> ถอดทีเป็นเรื่องเป็นราวไปหมดเลย ใส่ไว้ดีแล้วอย่าถอดนะ เดี๋ยวก่อน ดูบนนั้นสิ เอ๊ะเขาให้ดูอะไร โอ้ตามพวกเรามา มันอยู่บนนั้น โอ้โหนี่มันเดินทางลึกไปถึงไหนเนี่ย ใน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 นี้ในในเกมมีจริงๆไหมทุกคน นี่ อ่ะ กินลองท้องก่อน เฮ้ย ไม่อร่อย อ่ะ เอาอีก เฮ้ย เอายังไงดี มันไม่อร่อย เก็บไว้ <laughs> เฮ้สีฟ้ามันไปนานแล้วนะ อืม เฮ้ย โอ้โห แล้วมาสร้างใกล้ๆขนาดนี้ไม่สังเกตเห็นได้ไง เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง เดี๋ยวก่อน มันมีบางอย่างผิดปกติไปนะ โอ้ ให้เบคอนดมกลิ่นตามหาสีฟ้าแล้ว นี่ทิ้งหลักฐานเอาไว้เลยนะเนี่ยว่า <laughs> คนสร้างเจ้านี่ก็คือสีฟ้านั่นเอง The Second Coming พี่ส้มบอกเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ต้องกลับไปลุยอีกแล้วล่ะ อ้าว shit shit แล้ว บิดขี้เกียจไม่ดู <laughs> แค่ไม่ใส่หมวกทองนี่จำกันไม่ได้เลยล่ะ ให้ตายเหอะ โอ้ย โอ้ย รีบไปคราฟทองเร็ว รีบไปคราฟทอง โอ้แล้วนั่นอะไรอ่ะ เป็นหมูเหมือนกันแต่เป็นซอมบี้อย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้เจอ เจอสองด้าน เอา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 ดาบทองมันมาใช้ได้ไหม อ๋อไม่ได้แล้ว ถ้าถือดาบทองมันก็ยังตีกันอยู่นะ ต้องเป็น เป็นเกราะหรือว่าเป็นไอ้นี่เท่านั้น โอ้ยเขาไม่อยากทำร้ายหมูที่ไม่ใช่ซอมบี้นะ สีฟ้าเนี่ย โอ้ยโอ้ยอย่าทำเบคอนตัวเล็ก อย่าทำลูกเบคอนสีฟ้ามาช่วยแล้ว เฮ้ยโอ้ไม่ โอ้ยโอ้ผักก่อนผักโอ้ย โอ้ยเบ็ดตกปลาต้องมาแล้ว โอ้โหไม่โอ้ยังดีว่าพ่อเขามาช่วยทันเฮ้ย สีฟ้าไปไหน สีฟ้าไปไหน เอออ้าวอ้าวเบ็ดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเออ โดนหยังอ่ะ ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยร้อน นั่นไงหมวกอยู่นั่น อย่าอย่าบอกนะว่าจะกระโดดไปจะถึงเหรอ มันไม่น่าถึงนะ นี่ไอ้หนูไปทางนั้น ไอ้หนู ไอ้หนู มันไม่เหมือนขี่ควายนี่หว่า อ๋อมันชอบกินสิ่งนี้ใช่ไหม อ่าได้ได้อ่ามาทางนี้โอเครู้วิธีการบังคับ โอเค เจ้าสิ่งนี้ที่ฉันเกลียดนักแต่มันชอบกันอ่าเอาไป โอ้นี่มันกลิ่นแรงขนาดว่าได้กลิ่นกันทั้งฝูงเลยอย่างนั้นเหรอ มาทางนี้ โอเค โอ้ในระหว่างที่ข้างบนกำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน โอ้โหมันเยอะเกินทุกคน ถอยถอยเลยโอ้มันเยอะเกินไปแค่จะหาไอ้ผลไม้นั้นมันช่างยากเย็น ต้องมาบุกป่าฝ่าดงอะไรขนาดนี้ ทำไมตัวมันเปลี่ยนสีอะทุกคน เอาเอาเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นี่พวก ฉันกลับมาแล้ว ให้มันไปสู้กันเองได้ไหม อ๋อล่อมันเหรอล่อให้มันลงมาลาวาใช่ไหม ล่อให้มันลงไปที่ลาวาอ๋ออย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง ว้าวแผนนี่มันช่างเด็ดดวง โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วแล้วแล้วโอ้โหเกือบเกือบ เย่เย่เย่ในที่สุดเราก็ชนะพวกมันอย่าไปยืนขอบขอบ ไม่ โอ้ไม่แล้วมันอยู่ในลาวาแล้วมันไม่ตายได้ยังไง โอ้ยโอ้ยร้อน ร้อนนี่เดี๋ยวก่อนหัวหน้าดูนู่นสิโอ้ย ต้องกลับไปช่วย โอ้ยโอ้โอ้โหแล้วตัวลงไปโดนลาวาสักครึ่งหนึ่งแล้วไม่ไหม้เลยเหรออ้าวชิปเป่งแล้วไง อ้าวเขาได้ใจพวกหมูมาโดยที่ไม่ต้องใส่ทองแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องใส่ทองก็เฟี้ยวได้แล้วนะ อ้าวเอาไปให้หมดเลยอ้าวเอออยากได้กันนักใช่ไหมโอ้โห ไอหมูคนนั้นบอกหน้าซีดเร็วกว่าจะเก็บมาได้ อ่ะทางนี้ ทางนี้แหละมีสิ่งที่เจ้าตามหาอยู่ คืออะไรอ่ะวิ่งเข้ามากอดทำไมอ่ะยังไม่ได้ลากันจะลากันแค่นี้เหรอ ขอบคุณครับ เอ๊ะ ไม่มีนี่นา อ้าว ทุกคนเขาตามกันมาหมดแล้วเนี่ย อืมโอ้โหเป็นหมูที่ดมกลิ่นได้ ดียิ่งกว่าหมาอีกนะเบคอน เริ่มแปลกๆสถานการณ์เริ่มแปลกๆ เออในไงโอ้โห อ้าวอ้าว เดี๋ยวไม่ไม่นะไม่ใช่ตัวปลอมหรือเปล่า นั่นไง เอ๊ะ อุ้ย มีใส่ทองเร็วใส่ทองเป็นทรงเอก่อน เอ๊ะนั่นหมูหน้าเหมือนกันเดี๋ยวก่อนหยุดตรงนั้นก่อน เจ้าหมูนี่หน้าเหมือนกันเลย อ้อพวกนี้รักหมูแสดงว่าโอ้ยอย่าเข้ามานะ พวกนี้เป็นมิตร อืมแบบนี้นี่เอง เห็นเพื่อนเราไหมสีฟ้าน่ะเอ้ยเห็นสิ นู่นทางนู้นอยู่ทางนู้นน่ะรีบไปเร็วโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ แค่มากับหมูเรื่องก็จบนะ ลูกนี้มากับเบคอนนานแล้ว แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยโดนตัวปลอมหลอกไปนะสิ เบคอนรีบดมหาสีฟ้าเร็ว เขากำลังตามหาอันนี้อยู่ไง เอ๊เบคอน แล้วตัวปลอมนี่มันมาได้ยังไงอะทุกคน
Thanks for watching, guys.
โอ้แทบจะรอดูตอนต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับทุกคน สีฟ้าโดนพี่ส้มตัวปลอมหลอกให้ไปอีกประตูหนึ่งมันจะเป็นยังไงเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ